สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องมาอยู่สารคามเฮ็ดธุระกะยุ่งๆยากๆจ้ะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทที่ทิพย์มาอยู่นะคะ นี่ รีสอร์ทนี่มาอยู่คืนละห้าร้อยจ้ะพี่น้อง มันจะอยู่ในมอจ้ะ จะอยู่ไอ้ในในมหาลัยสารคามไหม มันคือแพงบุล่ะทิพย์ก็บ่รู้คือกันปกติก็อยู่สามร้อยห้าสิบนี่นะคะ โอ้คือฮอดพี่คือฮอดน้องจ้ะพี่น้อง เอ็น เอฟ ซี เพิ่นก็ทักเขามาถามเป็นจั่งใดกลับกรุงเทพแล้วบ่ว่าซั่นจ้ะ มันน่ะกลับจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ คิดฮอดอยู่จ้ะจักสิจั่งใดอันพยายามสิเอาคลิปลง ให้พี่น้องได้เบิ่งอัปเดต ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่เมื่อวานทิพย์ก็ไปเฮ็ดเรื่องที่จ้ะบ่ได้เฮ็ดเรื่องที่ดอกไปเบิ่งที่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้วิวข้างนอกนะคะ นี่วิวข้างนอกรีสอร์ท ทิพย์ก็สิพักอยู่ตรงนู้นหม้องรถจอดสีแดงนะคะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อน นี่ก็สิเป็นบ้านเวลานะเขาก็มาติดต่อหม้องนี้เนาะ นั่นก็จะเป็นบ้านนะคะ บ้านเป็นหลังมั้งนี่ นี่น่าจะเป็นรายเดือนหรือเปล่าพี่น้อง ก็อันนี้เป็นรายวันที่ทิพย์อยู่นี่เป็นรายวันจ้ะ นี่นะคะชื่อรีสอร์ท ชื่อรีสอร์ทนี่จ้ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่จ้ะในห้องเพิ่นก็ มีน้ำอุ่น แอร์ก็เย็นดีอยู่จ้ะ เดี๋ยว
แดดเริ่มแรงแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้ทิพย์สิพาพี่น้องไป ไปเบิ่งที่นะคะ ที่ทิพย์ที่จะตกลงกับเพิ่นน่ะจ้ะคือสรุปว่าก็ได้จ้ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งที่เมื่อวานนี้ค่ะ ตัดสินใจอยู่จ้ะค่ะก็ยากอยู่ ต่อรองราคากับเจ้าของที่ ก็ ต่างคนต่างให้คำตอบกัน ตัดสินใจกัน ว่าสิเอาจั่งใดล่ะจ้ะ ทิพย์ก็เลยบ่ยังบ่ทันได้ถ่ายแต่ว่ามื้อนี้สิไปคุยกับเพิ่น สิไปคุยกับเพิ่นอีกว่าสิเอาจั่งใดจ้ะสินัดลงมาอีกมื้อใดจั่งซี้นะจ้ะ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะแดดนะคะ มีแดดด้วยจ้ะพี่น้องร้อน มาจ้ะพี่น้องทิพย์สิพาไปเบิ่งห้องรีสอร์ทที่อยู่กันจั่งใดมันสิค่อนข้างรกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่อยู่แบบนี้ มีหมาสองตัวด้วย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ลมพัด
สวัสดีค่ะก่อน นี่ เพิ่นอยากออกไปเที่ยวแล้วพี่น้องค่ะคุณ ปะปีพ่อเพิ่นก็เก็บของอยู่จ้ะไปเบิ่งมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งห้องหก อยู่แบบหกหก ก็ถือว่านอนสำบายอยู่เนาะปะปี้นอนดีบ่เมื่อคืนนี่
ดีตัวเมื่อยปานล่ะ
<laughs> อันนี้ก็ที่นอนร้านนอนข้างล่างจ้ะพี่น้อง มันก็มีสั่นตรงนั้นว่างของให้เฮาหม้องตากผ้า แล้วก็กรงหมาให้ลูกนะคะ เอาสวัสดีพี่น้องแล้วบ่
สวัสดีครับ
อืมพาเก็บของอยู่จ้ะพี่น้องสิพากันเดินทางไปทางกาฬสินธุ์จ้ะมื้อนี้ไปหากินข้าวก่อน ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆก็จั่งสิ ไปถ่ายบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งทางที่พุ่นล่ะ พุ่นน่ะที่นอน ห้องน้ำ มีน้ำน้ำอุ่นให้อยู่จ้ะพี่น้อง ใส่น้ำอุ่น ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเคมากมาก
โอเคนี่คือแอร์เย็น <laughs> อืม สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เก็บของขึ้นรถ อืม ของแบบหก ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคน ขอบคุณพี่ๆที่เพิ่นถ่าที่ทิพย์จะลงคลิปอะจ้ะพี่น้องทิพย์ยุ่งยุ่งอีหลีจ้ะขอโทษหลายๆจ้ะเดี๋ยวนี้ล่ะสิถ่ายมื้อนี้สิเริ่มถ่ายตะเว้นเอาลงให้พี่น้องได้เห็นเนาะเดี๋ยวทิพย์ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทิพย์สิเดินทางไปหากินข้าวทางกาฬสินธุ์นะจ้ะยังไงเดี๋ยวทิพย์ มาอัปเดตคลิปใหม่ให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย